ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เซตนี้มีทั้งหมด 7 เล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก SUP 9 นะคะ ลูกค้าค่ะมาเริ่มกันเลยเล่มที่ 1 เป็นโบวี่ลายเกล็ดมังกรนะคะ ลูกค้าความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้วนะคะ สันหนา 5.5 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.3 นิ้วเป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายนะคะ สวยงามมากค่ะเล่มนี้ราคา 1,000 รวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่2นะคะเป็นโบวี่ ลายเกล็ดมังกรเหมือนกันความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 5.5 มิลตัวด้าม 5.3 นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายค่ะ ราคา 1,000 รวมส่ง เหมือนกันกับเล่มที่ 1 นะคะ ลูกค้ารับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มจ้า ค่ะเล่มที่ 3 เป็นมาเชเต้ลายเกล็ดมังกรนะคะ ลูกค้าความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้วนะคะ สันหนา 5.5 มิลตัวด้าม 5.5 นิ้วเป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายสวยงามมากค่ะลูกค้า พกพาเดินป่า ฟันไม้ได้ปกติค่ะลูกค้า รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะค่ะเล่มที่ 4 เป็นมีดแคมป์ลายเกล็ดมังกรนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 5.5 มิลตัวด้าม 5.6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ลูกค้า ค่ะ รุ่นนี้ขายดีมากค่ะ ลูกค้าราคา 1,190 บาทรวมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ 5 เป็นโบวี่ใบขัดขาวนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.2 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.3 นิ้ว เป็นด้ามไม้มงคลนะคะ ลูกค้า ค่ะ เล่มนี้ราคา 900 รวมส่งค่ะ ลดแล้วนะคะ ห้ามต่อ ค่ะเล่มที่ 6 เป็นโบวี่ตีผิวไฟความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.2 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 5.5 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.4 นิ้ว เป็นด้ามไม้มงคลนะคะ ลูกค้า ค่ะราคา 900 รวมส่งโอนจ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด 1 เดือน รับเคลมเฉพาะใบมีด 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ค่ะเล่มที่ 7 เป็นโบวี่ตีผิวไฟ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้าม 5.6 นิ้วนะคะ 5.5 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายค่ะเล่มนี้ราคา 900 รวมส่งโอนเหมือนกันค่ะลูกค้า ใครใช้บริการเก็บเงินปลายทางรับสินค้าด้วยนะคะ เพราะว่ามีเคสที่แบบว่าใช้บริการนี้แล้วไม่รับสินค้าแม่ค้าต้อง จ่ายค่าส่ง2ต่อนะคะ ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ